เอาสบายดีพ่อพี่น้องพาพี่น้องย่างชมวิวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเนาะ ชมทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนพาพี่น้องไปเบิ่ง ฝักบัวพี่น้องหรือว่าบักบัว นี่ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องแนมเห็นอยู่บ่ อ่า ไปพี่น้องย่างต่อพี่น้อง น้องอยู่พุ่นพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ข้าวเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องปีนี้ น้องแนมเห็นจิตปิ้นอยู่พี่น้อง พี่น้องมาพี่น้องมาเดี๋ยวตามมาพี่น้องตามมา ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องแนมเห็นแล้วเนี่ย พี่น้องอืม อืม อ่าอันนี้มาแล้วพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ดอกบัวแต่ดอกงามๆสวยๆพี่น้อง นี่แต่ดอกบัวพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง พาพี่น้องชมวิวบรรยากาศก่อนพี่น้องสดๆ ก่อนสิลงพี่น้อง พาพี่น้องชมเบิ่งก่อน อ่าวันนี้ไปเกียมตัวก่อนพี่น้อง หาเกียมตัวใส่ เครื่องลงติบัดนี้พี่น้อง เกียมสูตรสิลงหนองพี่น้อง ข้าวก็เขียวงามนี่พี่น้อง งามบ่พี่น้องดอกบัวพี่น้อง บรรยากาศสดๆทุ่งไร่ทุ่งนา สวยงามพี่น้อง ไป เป็ดก็มีพี่น้อง ยังไม่สั่นเลยติพี่น้องบ่มีอันเนาะ เสียงสิรบกวน เตรียมชุดก่อนพี่น้อง ชุดหาหยังใส่ติย้านปลิงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศให้พี่น้องชมดอกบัวไปก่อนเนาะ ก่อนสิพาพี่น้องลงหนองเนาะ ชมดอกบัวดอกหยังไปก่อนงามๆ บรรยากาศล้อมรอบพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเรา เบิ่งสิ่งแวดล้อมก่อน นะพี่น้อง งามบ่งามบ่ งามอยู่บ่
ย่างไปมันพูดเนี่ยมาสิเห็นรถขับใหญ่ๆนี่
ไปพี่พี่น้องตามมาตามมาสิพาลงหนองนี่พาไปเก็บฝักบัว พี่น้องตามมา หาหม้องลงก่อนพี่น้อง อ๋อบัดนี้ฮอดหม้องลงพี่น้อง ลุยบัดนี้
ไปเหิงหรอกย่างไปมันไปเหิงอยู่กับ
อ่าลงบัดนี้พี่น้องบ๊ายบายบัดนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า พาพี่น้องชมใกล้ๆบัดนี้ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ Subscribe เด้อพี่น้องเด้อเป็นการตัดคลิปที่มีประโยชน์